Tosakin เนี่ยชื่อมันแนวญี่ปุ่น แต่ทำไมมินต้องพูดภาษาจีน ค้นพบจากวรรณคดีของชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่กล่าวไว้ว่าชาวจีนคำเนี่ยมันตรงกันเลยทั้งของญี่ปุ่นแล้วก็ของฝรั่งฝรั่งเนี่ยมินก็ไม่รู้ว่าชาติไหนแต่เขาบอกฝรั่งทุกคนนะเลยคุยกับเจ้าของร้านมีการแลกเหล้ากับปลากัน มันคือการผ่าเราทุกคนเกือบที่จะสูญพันธุ์เกือบที่จะทำให้เราไม่ได้เห็นปลาทอง Tosakin อันสวยงามนี้หัวสิงที่เป็นสายพันธุ์โอซาก้ากับปลาริวกิ้วมาผสมพันธุ์กัน ริวกิ้ว
Sampeng, โบ๊เบ๊ Blue, เขากุย
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนคะวันนี้มินเออมาเป็นคนจีนไปเลย เพราะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องปลา Tosakin กันค่ะปลา Tosakin เนี่ยชื่อมันแนวญี่ปุ่น แต่ทำไมมินต้องพูดภาษาจีน ยังไม่ได้พูดภาษาจีนเลย วันนี้นะคะมินก็จะมาพูดถึงเรื่องปลาทอง Tosakin เป็นปลาทองที่มินรู้สึกว่าสวยที่สุดสำหรับมินนะ จริงๆทำไมมินถึงได้เลือกปลา Tosakin มาเลี้ยงนะคะ แล้วเขามีประวัติดั้งเดิมยังไงเดี๋ยวมินจะมาเล่าให้ฟังค่ะ คือมินไปหาข้อมูลมาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละมีปลาทองอันไหนดูสวยที่สุด และนั่นมินก็เจอคำว่าราชินีแห่งปลาทอง รีบ search หาข้อมูล ปรากฏว่าเป็นปลาทองที่ค่อนข้างสวยงามมากๆ ตามล่าเลยค่ะว่าที่ไหนเนี่ยมีปลาทอง Tosakin ขายกันบ้างนะแถวกรุงเทพเนี่ยหามาหมดแล้วก็ไม่มีนะคะปริมณฑลหามาหมดแล้วก็ไม่มีอีกนะคะตามจตุจักรเนี่ยไม่มีแน่นอน แต่ก็ไม่ลดละความพยายามของตัวเองนะคะก็ไปหาเรื่อยๆ สุดท้ายไปเจออยู่ที่เชียงใหม่ค่ะซึ่งมินนะคะก็ได้รู้ว่าทางฟาร์มเพาะขายไม่รอช้าค่ะเลยรีบติดต่อไปทางฟาร์มและเป็นความโชคดีของมินด้วยเพราะว่าทางฟาร์มบอกว่าเหลืออยู่อีกชุดหนึ่งนะคะน่าจะประมาณ ประมาณสักสิบตัวนะรีบคุยแล้วก็รีบเคลียร์เงินไปเลยเพราะว่าอยากจะได้น้องมาครอบครอง ซึ่งสายพันธุ์นี้นะมินจะบอกเลยว่าหาคนที่เพาะพันธุ์เนี่ยค่อนข้างยากเลยเพราะว่ามีน้อยที่คนจะเพาะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาของเขาก็เลยค่อนข้างสูงขึ้นมาด้วยนะและราคาที่มินรับมานะคะในตอนนั้นนะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ อันนี้คือตัวนะลักษณะของน้องเขานะคะก็ยังเป็นตัวเล็กๆดำๆอยู่เลยนะเดี๋ยวมินจะขึ้นรูปไปดูประมาณนี้เลยนะทุกคนนะซึ่งตัวเล็กมากๆเลยคือยังไม่เห็นสีเห็นอะไรเลยนะนะคะเดี๋ยวมินจะมาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับประวัติของ Tosakin อันนี้เอาแบบคร่าวๆสั้นๆนะเหมือนเพื่อนคุยกันแล้วกันเนอะเดี๋ยวมินจะย่อๆให้ฟังนะคะจริงๆปลา Tosakin เนี่ยเขามีมานานแล้วนะทุกคนได้ค้นพบจากวรรณคดีของชาวญี่ปุ่นนะคะที่กล่าวไว้ว่าชาวจีนชาวจีนนะคะมีการเลี้ยงปลาอยู่ในบ้านของเขาอยู่ในบ่อของเขามีมานานถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีในราชวงศ์ถัง โอ้ค่อนข้างแบบ ยาวนานมากเลยนะคะปลาทองโตซากินและได้ค้นพบวรรณคดีของฝรั่งที่กล่าวไว้ว่าชาวจีนเนี่ยมีการกล่าวบทกลอนความสวยงามของปลาทองก็มีการเลี้ยงอยู่ในบ้านซึ่งตรงกับวรรณคดีของญี่ปุ่นเลยซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ชี้ชัดมากเลยว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าคำเนี่ยมันตรงกันเลยทั้งของญี่ปุ่นแล้วก็ของฝรั่งฝรั่งเนี่ยมินก็ไม่รู้ว่าชาติไหนแต่เขาบอกฝรั่งทุกคนนะหลังจากนั้นนะคะมีเหตุการณ์ที่สำคัญนั่นก็คือสงครามโลกครั้งที่สองเกิดสงครามโลกเกิดแผ่นดินไหวนะคะก็ทำให้ปลาโตซากินเนี่ยเกือบที่จะสูญพันธุ์ก็จะมีชาวญี่ปุ่นนะคะเขาดันไปเจอปลาโตซากินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเลี้ยงอยู่ในตู้สวยๆเลยนะแล้วเขาก็เห็นว่าเป็นปลาทองที่แปลกแล้วเขาก็ไม่เคยเห็นและในตู้นั้นมีทั้งหมดหกตัวก็เลยคุยกับเจ้าของร้านมีการแลกเหล้ากับปลากันเขาก็นำปลาโตซากินเนี่ยมาเพาะพันธุ์อีกทีหนึ่งนะคะทีนี้เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วปลาโตซากินมาจากปลาอะไรนะคะอันนี้คือที่เขาอ้างอิงกันมาเขามาจากปลาหัวสิงที่เป็นสายพันธุ์โอซาก้ากับปลาริวกิ้วมาผสมพันธุ์กัน ริวกิ้ว ปลาหัวสิงสายพันธุ์โอซาก้าแล้วก็ปลาริวกินนะคะมาผสมพันธุ์กันอ่าแล้วก็จะได้ปลาทองไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะมันคือการผ่าเหล่าทุกคนจากที่มีลูกๆหลายๆตัวมันจะมีสักตัวสองตัวสามตัวนี่ที่ผ่าเหล่าตัวที่ผ่าเหล่าเอาไปผสมพันธุ์หรือไปเพาะพันธุ์ใหม่ที่มีความแปลกเหมือนกันก็จะได้ปลาที่สวยงามตัวนี้ก็คือโตซากินนั่นเองค่ะและนี่ค่ะทำให้ปลาโตซากิดำรงสายพันธุ์มาถึงปัจจุบันนี้ทำให้เรานะคะรุ่นอนุชนเนี่ยได้เห็นความสวยงามได้เพลิดเพลินของปลาโตซากิแต่ก็อย่าลืมนะอย่าลืมประวัติอันโหดร้ายของน้องปลาด้วยนะคะที่เกิดจากสงครามโลกครั้งที่สองเกือบที่จะสูญพันธุ์เกือบที่จะทำให้เราไม่ได้เห็นปลาทองโตซากินอันสวยงามนี้นะคะเอาละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นแบบประวัติอะไรคร่าวๆที่มาเล่าให้ฟังนะจริงๆถ้ามีเวลาเนี่ยอยากคุยยาวกว่านี้นะแต่กลัวทุกคนจะหลับเสียก่อนเอางี้เดี๋ยวเราจบเพียงสั้นๆแค่นี้ละกันเดี๋ยวมินจะพาทุกคนเนี่ยไปดูน้องปลาโตซากินซึ่งตอนนี้อายุก็น่าจะประมาณที่มินเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะจนตอนนี้น่าจะประมาณสองปีแล้วเดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูว่าน้องโตซากินเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงและใหญ่ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เอาละค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะบ่อน้ำเป็นบ่อของเจ้าโตซากินนั่นเองตอนนี้น้องก็มีทั้งหมดเก้าตัวนะทุกคนนะจริงๆอ่ะตอนที่มินรับมามันมีสิบเอ็ดตัวแล้วก็เสียชีวิตไปสองตอนนี้เหลือเก้าตัวที่เหลือก็จะเป็นแนวนี้เลยทุกคนน้องๆก็จะมีตัวที่เป็นหัวปลาหางปลานะคะเป็นเรื่องปกตินะคะที่จะมีตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่มากๆแล้วก็ตัวขนาดกลางซึ่งตอนนี้ที่เราดูๆกันทุกตัวเนี่ยสีลอกกันหมดแล้วนะทุกคนสีออกสีทองแบบสวยเลยนะจากที่มินได้ค้นคว้าหาข้อมูลมาเขาบอกว่าปลาโตซากินจะเต็มวัยเนี่ยอายุประมาณ สามถึงสี่ ปีนะที่จะเห็นความสวยงามของสีของเขาแล้วเขาก็จะลอกสีไปเรื่อยๆจนกระทั่งจุดสูงสุดก็คือช่วงประมาณสี่ปีนั่นเองนะทุกคนปลาทองโตซากินเนี่ยแตกต่างจากปลาทองทั่วไปโดยเฉพาะในเรื่องของครีบของเขาโดยปกติปลาทองทั่วไปครีบมันจะเป็นแบบหลังแบบตรงๆแข็งๆทุกคนจะเห็นว่าครีบปลาด้านหลังของน้องนะเขาจะแยกออกมาสองข้างซ้ายขวาแยกออกมาแบบนี้นะทุกคนออกมาทั้งซ้ายและขวานะคะก็ทำให้แบบว่าเหมือนมีปีกพิ้วๆนะและด้านหลังของเขาหางของเขานะก็จะมีงุ้มเข้าไปนะคะอย่างสวยงามเลยการบีบจนแบบว่าปลานี่ออกมาสวยมากๆและเมื่อเขาโตเต็มวัยประมาณ สามถึงสี่ ปีหางของเขาก็จะแบบค่อยๆแบบงุ้ม หางพิ้วเป็นคลื่นนะถ้าเราเห็นเนี่ยน้องปลาว่ายน้ำก็จะดูแบบเป็นคลื่นสวยงามดูผิวไหวความสวยงามของครีบเขาแต่ก็ซ่อนด้วยความอ่อนโยนของน้องปลาโตซากิ้นค่ะเดี๋ยวมินจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูปลาโตซากิ้นชัดๆเลยนะตัวเริ่มใหญ่แล้วเดี๋ยวเอาตัวที่เห็นชัดๆแล้วกันน่าจะเป็นตัวนี้นะคะปึ๊บอ่ะทุกคนพร้อมยังสามสองหนึ่ง สีออกแดงๆตรงตรงนี้ด้วยนะเนี่ยแดงๆนิดนึงเนี่ยเป็นสีของเขานะคะไม่ใช่ตกเลือดนะนี่นี่ทุกคนดูหางปลาสวยไหมอู้สวยจังเลย สวยมากอ่าเดี๋ยวมินพาน้องลงไปว่ายน้ำก่อนรู้สึกได้เลยว่ายิ่งตัวใหญ่ความกระดุกกระดิกของเขาก็จะน้อยลงนะถ้าเป็นตัวเล็กนี่หูดิ้นแรงมากนะทุกคนนะปลาโตซากิ้นเขามีสีอะไรบ้างนะจริงๆมันไม่สามารถระบุสีได้นะคือมีหลากหลายสีมีสีเงินสีทองสีแดงสีทองแดงสีแดงทองสีขาวอะไรอย่างเงี้ยคือมีมากเลยนะแต่ที่นิยมของเขาอะนั่นก็คือสีออกสีทองและหางสีสีเทาจะบอกสีขาวคิดอยู่นิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดเราจะเลือกปลาที่มีตัวสีทองแล้วก็หางออกสีเทาๆขาวๆเนี่ยเราจะเลือกปลาตั้งแต่ไซส์เล็กๆเนี่ยดูยังไงเขาบอกมาอย่างนี้ค่ะให้เลือกปลาที่เป็นตัวสีดำหมายถึงว่าปลาจิ๋วปลาตัวเล็กๆเนี่ยต้องเป็นสีดำๆเลยนะคะนั่นแหละค่ะก็คือส่วนใหญ่ออกมาก็จะเป็นสีออกสีทองนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีเลยเดี๋ยวมินก็จะเอาอาหารให้น้องๆได้รับประทานกันเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องๆจะแบบ กระดิกกระเดี่ยวยังไงกระดิกกระเดี่ยวนะอ่ะมาดูกันค่ะโก๊กโก๊กโก๊กเอ้ยไม่ใช่ไก่ <laughs> มาเลยลูกอันนี้ต้องเคาะก่อนได้ยินหรือไม่ได้ยินไม่รู้นะคะแต่เวลาเขย่าอาหารนะน้องก็จะวิ่งมากินกันนะทุกคนนะก็คิดว่าน้องน่าจะกินตอนเช้าไปเยอะแล้วอ่ะทุกคนนี่น้องก็เริ่มกินกันแล้วนะมีตัวเล็กก็กินแล้วอ่างับงับงับอร่อยกันเลย และนี่นะคะก็คือปลาโตซากิที่มินได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าไซส์ของเขาเนี่ยใหญ่จากเดิมมากแค่ไหนนะทุกคนทุกคนอาจจะเห็นว่ามินมีปลาขาวๆเทาๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมินก็ยังไม่แน่ใจว่าสีน้องเนี่ยเขาจะหลุดลอกไปเมื่อไหร่นะหรือว่าน้องก็จะเป็นสีเทาจริงๆหรือว่าจะหลุดในปีที่สามปีที่สี่นะเพราะตอนนี้น้องเพิ่งจะอายุสองปีเองนะคะก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะคะบางตัวเนี่ยอาจจะค่อนข้างช้าช้ามากจนถึงขนาดอาจจะไม่เปลี่ยนสีเลยก็ได้นะทุกคนนะก็ต้องรอนะอย่างที่มินบอกก็คือต้องรอประมาณสี่ปีนะน้องโตเต็มวัยค่ะอีกสองปีเรามาเจอกันไหม <laughs> ยาวไปปะ สำหรับคนที่กำลังแบบหาซื้อปลาสวยงามอยู่นะทุกคนแบบว่าอยากจะเลี้ยงปลาโตซากิ้นเหมือนพี่มินเนี่ยมินขอแนะนำเลยนะว่าอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่าวิวัฒนาการของโตซากิ้นเนี่ยค่อนข้างช้าช้ามากๆต้องอดทนนิดนึงต้องค่อยๆดูน้องกันไปเรื่อยๆนะน้องก็จะเริ่มแสดงทีละนิดทีละนิดทีละนิดให้เราได้เห็นนะจะไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นนะอย่างโดยปกติปลาหัวสิงทั่วไปหรือว่าปลาลันชูเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม เดือนเนี่ยเขาก็จะลอกสีกันแล้วแต่ สองถึงสาม เดือนของโตซากิ้นเนี่ยยังไม่ลอกสีเลยนะทุกคนปลาไปประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนได้นะถึงจะค่อยๆเริ่มลอกสีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใจเย็นๆมากๆจริงๆอย่างบางตัวของมินนะน่าจะเป็นเจ้าตัวกลางๆนะเขาเพิ่งจะลอกสีนะทุกคนเพราะก่อนนะเนี่ยตัวเขาดำปื้ดเลยอะคือตัวมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าสียังไม่ลอกเลยนอกจากจะเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างเห็นวิวัฒนาการช้าแล้วบางตัวก็ช้าได้ใจจริงๆนะทุกคนนะทุกคนเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามเจ้า Tosakin ตอนแรกๆที่มินได้ซื้อเขามานะจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกมินบ้างนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้มินได้เห็นวิวัฒนาการของ Tosakin แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็อยากเห็นความสวยงามจนถึงปีที่สี่เลยนะเพราะว่าเนี่ยมินก็ตั้งตาคอยว่าปีที่สี่เนี่ยน้องเขาจะสวยมากแค่ไหนได้ชื่อว่าราชินีแห่งปลาทองถ้าใครอยากให้มินทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมินได้ข้างใต้นี้เลยนะว่าอยากจะให้มินทำเกี่ยวกับปลาทองอะไรนะคะหรือว่าคลิปหน้าเราควรจะทำเป็นประวัติของรันชูไหมทุกคนอาจจะแบบอยากรู้ว่ารันชูเนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไงนะอยากรู้กันหรือเปล่าเมนต์มาบอกมินหน่อยแล้วกันนะคะหรือว่าจะให้ทำเป็นแนวไหนก็สามารถที่จะมาบอกมินได้เลยนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย